อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัสสิตวานิรุชันติ เตสังวูปัสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวหังมริสามิ นาทิเมเอตสังสโย ต่อไปตั้งใจรับพรเลยนะ ตั้งใจ อุทิศ ส่วนบุญกรวดน้ำระลึกถึงผู้ที่ วายชนไป ให้ อธิษฐานไป ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ
อภิ
ติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินา
สตุมาเต
ภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโก
ภวะ
ภิวาทนาสิ ริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วะ ทันติอายุวันโน สุขัง ปารังอายัญจะโค ตาขินา ทินาสังฆังหิสุปฏิทิตาทิกราตังหิตายาสถานาโส อุปกาปฏิโส ยาติธรรมโมจะอายังนิทาสิโตเปตานะปุชาจะกตาอุลาราภรังจะวิโค นามโนปฏินาตุมเหหิปุญญาปัสสุตังอานาปกันติ สัพพพุทธานุภาเวนัสสะพธรรมานุภาเวนัสสะปสังฆานุภา
เวนะพุท
ตรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินะรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสสธรรม ขันธานุภาเวนะปิกกันตยานุภาเวนะทินาสาวกานุภาเวนะสะเพเตโรคาสะเพเตพยาสะเพเต อันตรายาสะเพเต
อุปัน
ทวาสะเพเต นิมิตาสะเพเตอวมังการาวินาสันตุอายุวัตโกธนา ตโกสิริวัตโกยสวัต
โก
ภรวัตโก วานวัตโกสุขวัตโกโหตุสะพัทธาทุกโลกพยาเวราโสกาสะตุตุปัทวาอเนกาอันตรายาวิวินาสันตุ
จะเต
จัสสะชยเสติทนังลาภังโสติภะคยังสุขะพลังสิริอายุจวัน จะโภคังวุเตียจะยสวาสตวะสาจะอายุจะชีวสิเทภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลังรัก
ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลาราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต เอาโยมสาธุพร้อมกัน อนุโมทามิ เป็นไงสบายใจขึ้นไหม เออทำสิ่งดีย่อมสบายใจ ทำสิ่งไม่ดีย่อมเก๊กซิมกุ้มใจ <laughs> โลกก็เป็นอย่างนี้จิตเราก็เป็นอย่างนี้เองฉะนั้น พระพุทธองค์จึงสอนให้เรา รักษาจิต ไม่ให้ตกไปในโลกที่ ชั่ว แสดงว่าเรา เวลาที่เหลือก็เพื่อสร้างกรรมดีเนาะ ไหนใครคิดว่าที่เหลือนี้ฉันจะเป็นคนชั่ว ตายใช่ เราแล้วอยู่ไปทำไม เนาะ ถูกไหม เพราะยิ่งตายช้ายิ่งตกนรก หลายขุมไป เพราะอะไรเพราะเรา ไม่เชื่อเรื่องบาป ไม่เชื่อเรื่องบุญ ก็เกิดความประมาท จึงไม่ควบคุมตน แล้วก็จะทำตามที่ตนอยากจะทำนั่นแหละเหตุของความชั่ว ตามใจตน ในสิ่งที่ตนอยากจะทำ อยากจะฆ่าคนก็ฆ่า อยากจะด่าใครก็ด่า อยากจะแกล้งใครก็แกล้ง อยากจะกระทืบใครก็กระทืบ แล้วสิ่งที่ทำทั้งหมด จบ ลงแบบไหน บาป ปาปะกัง บาป ทำไมบอกว่าบาป มันเป็นทุกข์ไง ทำไมเป็นทุกข์ เพราะสิ่งที่ทำนั้นไม่ก่อประโยชน์ตนเลยแถมมีโทษอีก บาปจะมีลักษณะเช่นนี้ ไม่ว่าเราจะได้อะไรมาในโลกใบนี้อีกไม่นานต้องคืนกลับหมดเลย ฉะนั้นคนที่ฉลาดเขาจึงนำทรัพย์ ที่มีอยู่ แล้วก็สร้างทาน ให้เกิดเป็นอริยทรัพย์ นี่คือคนที่ใช้ทรัพย์ที่มีปัญญา นอกนี้ก็เป็นเพียง ซื้อความสบาย ซื้อความสะดวก แต่ไม่นานทรัพย์นี้ก็ไม่ไปกับเรา เข้าใจยัง นั่นแหละ ถ้าเข้าใจแล้วก็ให้รู้จักทานศีลภาวนา ถ้าหนีไปก็ไม่ไม่เอาไปเนาะ เออแต่มา ขับธรรมสัญจรสบายกว่ากันเยอะ แต่ก็ต้องเลือกนะบุญสัมพันธ์กันนะ บุญไม่สัมพันธ์กันเจอก็เหมือนไม่เจอกัน เนาะเอาละสมควรเวลา ขอยุตินะจากนี้ก็ไป รับประทานอาหาร สิบสามนาฬิกาก็มาส่งน้ำพระ นะเริ่มตั้งแต่ พระพุทธปฏิมาแล้วก็มาถึงพระสงฆ์กัน ก็ขอเจริญพร